พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักใจแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ บนหอฉันแห่งนี้โดยเสด็จพระราชกุศล สี่คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะคุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนศรีชัยยันบูรณ์ พลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์และครอบครัว พระสิริชัยพัตโก จัดภัตตาหารเจถวายทุกมื้อเพลตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริจาคปัจจัยทั้งเดือนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คณะที่สองเป็นคณะของคุณณรงค์ศักดิ์ตั้งทองพร้อมได้ครอบครัว วันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ลำพิงทั้งทองและญาติ ที่ล่วงลับไปแล้วได้นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูป สวดพระพุทธมนต์พร้อมกันนั้นก็นำภัตตาหารข้าวหวาน ประกอบด้วยส้มตำขนมเบเกอรี่ คณะ ที่สามเป็นคณะของคุณสุคุณชาดาคุณแม่สศิวรรณ อายุเกษมวันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยวัดสแกในวันคล้ายวันละ สังขารนำผลไม้เป็น <coughs> ขั้นผลไม้ขั้นหนุนมาร่วม ถวายเพลด้วย คณะที่สี่เป็นคณะของนายกรทวัฒน์ นนทนาคร วันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรถวายปัจจัย เป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาท Uh, today, uh, pass on the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth. We have four group of the supporters who come to support us by giving the contribution to the fund, starting by King Rama the Tenth. The first group is the group of คุณแม่ผ่องศรี Missus พัฒนศรีชัยยันบูรณ์ Rear Admiral สุชาวดีจาตุวัฒน์ and their family พระสิริชัย Patago provides the vegetarian for us every lunchtime throughout the month of the uh, January, donate oh, twelve thousand baht throughout the month. The second group is the group of คุณณรงค์ทักตั้งทอง and his family. On the occasion of performing the meritorious deeds to dedicate the merit to คุณย่าลำพิงตั้งทอง and the uh, then relative who passed away, invited nine monks to perform the Buddha Mantra chanting and also have brought many uh, of the, the, the kinds of the um, papaya salad and um, bakery to us. The third group is the group คุณชาดา คุณแม่สศิวรรณอายุเกษม on the occasion of dedicated to the most venerable Brahma พระพรหมปัญโย who passed away. Uh, today have brought the jackfruit to us. The fourth group is the group of คุณ Mister กรทวัฒน์นนทนาคร uh, today donate one thousand baht to provide. ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา
วิ เต
ภวัตวันตรายโยสุขิเตกาย
โยโก
ภวสัมปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเตกาย
โยโก
ภวัสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเตกายโยโก ภวะอภิวัน
ตนาสีเลน
วุฒาป
ปัจจายโน
จา ยโน จันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน
วัน ติ
สุขัง
สุขัง
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา